นี่พบกับ N K F หนึ่งสองหกสี่รถน้องท้องนะครับ อ่าวันนี้ก็อยู่กับช่องรถไฟและทำอาหารแล้วก็ช่องเอ่อคนรักรถไฟสุราษฎร์ธานีเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้จีสรางหมายเลขหนึ่งสองหกสี่ N K F ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ นี่ ตรงไฟเมื่อเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะเขาจะมีสีส้มก็เลยจำได้นะครับว่าเป็นหนึ่งหมายเลขหนึ่งสองหกสี่น้องสุดท้องกันเลยนะครับ อันต่อ อันนี้หนึ่งสองสามหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์สามรถกตข ขีดขอนะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่มีห้องขับนะครับ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับพี่ใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปจ้าสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ